น้องเหินฟ้ากำลังนอน
เดินเดินเดิน
ดูสิ ไอเหินฟ้า ไอเหินฟ้าคลอดได้หนึ่งวันเต็มแล้วค่ะ นี่ไง นี่ไง เห็นไหมนี่เดินตามแม่เข้าไป
เดินตามไปนอน
นี่ เดินตามแม่ไป
นะ
ดูสิคะเหินฟ้าน่ารักมากเลยค่ะ
ยังฟ้า
น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
มากล้องด้วย
ดูสิดูสิ หาเหินฟ้าเอ้ย เหินฟ้ามา เดินออกกำลังกายนะลูกเนาะ
ไปไปไปถึงฟ้า
เหินฟ้า เหินฟ้าไปเลย ได้อายุหนึ่งวันนะคะ คลอดวันที่สามสิบค่ะ เดินไปแล้วเดินไปต้อยต้อยแล้วค่ะ เดินไปต้อยต้อยแล้วค่ะ
เร็ว เหินฟ้า เหินฟ้ามานี่เร็ว เหินฟ้า เหินฟ้าเดินเจ้าตาเดินหน่อยให้เหินฟ้าเดินมาหาหน่อยเร็ว เหินเหินฟ้า เหินฟ้า มาหน่อยเร็ว เหินฟ้า นั่นนะเหินฟ้า เหินฟ้า น้องเหินฟ้ากำลังนอน